อะไรพี่ต้องออกอะไรก่อนอะตอนชิวเหรอ
ก็ โดนชิลใช่
ไป
NaKamaChannel.
มองใคร skin นี้มือขวามันสวัสดีคนดูด้วยนะครับ
พี่เก็บ
อัดคลิปอัดคลิป
เพิ่มพี่อาคลิปไม่มีเพิ่มไม่หา
อะไรปื้ม จริง
เนี่ยให้ผมเป็นคนดูเฉยๆก็พอพี่ คือไม่มีผมในในเกมอะไม่ฮาแต่ถ้ามีผมในเกมผมเครียดนะ
ทำไมครับ
เครียดจริง
อัดอยู่
พี่แบล็กเมย์ผมอีกแล้วอะ
โอ้นานๆพี่จะได้เล่นเลนล่างใครต้องลานนะพี่ใช่ไหม
พี่พี่
<laughs> ยากอ่ะกูตีใกล้อ่ะ
มันมันยากเพราะมันเจอรักเนี่ยแหละ
ไอ้มันมัน มันอีแล้วมันอี
อ่ะ
เฮ้ยลาเฟสพี่ทำไมอ่ะ
พี่กล้าเดินเข้าไปตีเหรอ
<laughs> หุยเอาวะ
อุ้ย
ก็ไปเลยอุ๊ย
ไกลไป
หิวอะหิวอะ ไม่ไรบนเฟิร์สบัตละ เฮ้ยทีพีมาแล้ว นี่เลยละกัน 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 ไหนๆก็ทีพีมาแล้ว ต่อยเขาให้
ใจหยาบจังวะทีอย่างงี้
<laughs> ไม่แล้วทำไมไม่เดินมาแอซิดหน่อย
ไม่รู้เหมือนกัน
มันทีเออคือมันทีพีโซนออกให้แล้วก็แล้วก็ไปอ่ะก็เมื่อกี้พูดให้ตีเลยผมพี่ก็กดตีเลย
เออว่ะ ใช่ เฮ้ยเฮียอะไรอะ
ไปเวทเขาอะ แตก
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยรู้โดนแต่มานาหมดว่ะ ไล่ยิงไล่ยิง อืม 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 ได้แฟด อุ้ยรักมองเห็นเว้นอ่ะ อ่าแล้วกูล่ะแล้วกูล่ะ
มันแปลก แม่งจริงๆเราไม่น่าตามอ่ะแม่งลึกไปแล้วอ่ะเมื่อกี้
โอ้โห ขอร้องเถอะเก็บ โอ้โห
จริงเกมไม่ผิดหรอกผิดตรงเรานั่นแหละเออก็ปล่อยมันตายไปไงเราก็ไม่ต้องตามเพราะปกติผมเห็นคนทำแบบนี้ผมปล่อยตายละ
อ๋อ ปฏิซับเขาอัพอะไรนำ
ดับเบิล ดิ
คิวอ่ะ โอ พี จี จี มันนับคิวเฉยเลยนะยี่ ดับเบิล นำคืออะไรวะ
ล็อกรัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดาวตั้งสิบสามวิอัพให้ตายก็เก้าวิ
ๆเฮ้ยเร็วเก้าวิอ่ะ
อืมพี่
เดี๋ยวก็เกินแล้ว
อย่ายิงดิ
ไม่ยิงเลย ไม่ยิงเลย
เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้มึงยิงอ่ะ
เก็บวิญญาณอยู่
อะไร
อยากได้วิญญาณน่ะ
มันไม่สามารถแกงเราได้เพราะเรามีน้องโสม
ขอสักยี่สิบตนได้ปะ
ไอ้ skin นี้ไม่เรียกโสม skin นี้เรียกลูกเบล
อะไรนะ
ลูกเบล
พอพี่พูดถึงบอลบลออะไรเงี้ยคือผมมีเพลงมานำเสนอ เป็นเพลงที่ร้องเท่าไหร่ก็ไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์
สักพักกลัวไปใส่ติดเฉย
<laughs> คือแต่ถ้าผมร้องมันไม่ติด
ทำไมหรอ
มันอยู่ปะ
อ้าว
มานี่เก๋าชิบหาย เธอเข้ามาทำให้รู้สึกดีแล้วเธอก็ไป
เฮ้ย พี่พี่พี่คิวหลบ
ฮะ
W ผมด้วย
นั่นแหละก็บอกแล้ว ซี ซี ที่ชัวร์ไอ้ ซี ซี ที่ไม่ชัวร์ต้องใช้หลัง ซี ซี ที่ชัวร์
ชัวร์เลย W อ่ะพี่ W ปุ๊บผม W ตามเลย
เอา Q กูชัวร์กว่าเยอะเลย ก็ W โดนแล้วไงแล้วก็ Q ไงก็ต้องรอ Q พี่เดี๋ยว Q พี่ชัวร์กว่า เปิดไปน้องสปางแน่มึงโบ้งเขาให้ คือเข้าไปต่อยไม่ได้นะเรียบร้อยแล้วดาเวนได้คิวด้วย
โอ้โห โอ้โหถ้าเมื่อกี้ผมง้างกันตีทันนะ
โอ้โหพี่เวนโอ้โหพี่เวนคือพี่ที่ห้องบ้านไอห้องข้างๆตื่น
ตื่นมาเรียกคุยด้วยแหละ
เสียงดัง กระทืบเนี่ยมาชั้น
ฉัน
วอ
ปกติเวลาเราใส่เพลงเราต้องแบบเว้นระยะสี่ห้าวิใช่ไหมเพลงนี้คือใส่ยาวได้เลยเว้นมาให้แล้ว
คือ ใช่ ใส่ยาวคือเจจะบอกว่าเพลงนี้ร้องสี่คำกินเนื้อเพลงไปสิบหกตัว
เอาเขาอาจจะติดลิขสิทธิ์เรื่องทำนองแทนไงบางเพลงก็ติดตั้งแต่ทำนองแล้วเราเว้นสายเขายังเล่นอีคิปกันอยู่เหรอ
ตัวตัว
ไม่เขายังเล่นอีคิปกันอยู่เหรอ
ตัว
อันนี้อยากรู้ใครรู้สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ได้สิเด้อ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทีทีลง ไปเลยลากไม้ของฉัน ล็อกขา อุ้ยมันกระเด้งไปฝั่งนู้นน่ะ นั่นนี้ตามมันเพื่อนทีนึงเออสวยจัด
ที่แม่งทีพีโคตรไวอ่ะเวียโก้
โอ้ top lane คนนี้แม่งโหดเลยมันผนวกกับตัวเราที่แบบเข้าได้เข้าได้ทุกเมื่อ
อุ๊ยมีคอมเมนต์มาแล้วพี่ไอ
คอมเมนต์ real time จังวะนี่กูอัดคลิปอยู่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> คอมเมนต์ก็บอกว่าชื่อปื้มครับ
เสียเวลารอฟังมาก หรือแฟดแล้ววะ
เฮ้ยผมลืมมองสแกนละจะได้แล้ว
เพื่อน หมาวะโยกเขาให้ คุ้มแล้วเพื่อน คุ้มละคุ้มละคุ้มละ ได้แฟดลักมึง อุ้ย เล่นท่ายากว่ะ เด็กแข็งป้อมให้อะ เว้นไปยิงมัน เว้นนันนี้เจ็บนะป้อมอ่ะ เออ นี่อินในเผาไว้แดซิดอะโอ้ยกูตายโอเคคือคิวคุ้ม คลีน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 
สบายวะ
ผู้หลังแม่งท่าใหญ่กว่าเมื่อกี้แฟดเข้าไปเลย
เพิ่มสวัสดีครับ
พี่ออกฟาซ้ายแล้วเดิน
สวัสดีพี่
ขอฟาร์มน้อยขอฟาร์มน้อยผมเป็น เอ ดี ซี เรียกว่าอะไรแทงแทงอะไรดีวะเรียกว่าแทงเฉยๆแล้วกัน
แทงแทง damage แนวหน้าผจญภัย S บวก
มันก็คือแทงอะไร แทงเลนล่าง
โอ้
แทงเลนล่าง damage หลัก
แทงไม่โดนแทงให้แมนแมนน้อยอย่างเงี้ย
ที่คนคนคนเข้าใจ
อุ้ย อุ้ยมาเดี๋ยวกูปกป้องปกป้อง carry กู
เออ กูมีคาเคนแล้วนะเว้ย
ยิงป้อมไหม ยิงยิงถึง
จริงก็ชิบหายละ
เฮ้ย ไปลากไม้พิฆาต เอามันเด้ ยิงโอ้ไม่ตายเลย
โอ้โหเฮียดีนะกูหนีออกมาก่อนแม่งทั้งล็อกทั้งเชี่ยเลยรู้มา
เออนู่นนู่นมาแล้วมาแล้วหลังหลังหลังเข้าไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
ฮัลโหล
โอ้ย
ให้ผมช่วย
นี่ไง ล็อกไปอีกที อะไรล่ะ มือทุบหน้าไปดิขอเซตหน่อยขอเซตหน่อยเพื่อนเพื่อนขอเซตหน่อยแทงก็มีจิตใจเหมือนกัน
ยากเลยที่จะขอเยอะอะ
แง่ อุ้ย อะไรอะเห็นต้นตัวเองทำไม
อุ้ย อะไรมึงคิดว่ากูเลื่อนโลเหรอ
โมโหใจ
<laughs> คิดว่ากูเลื่อนโลเหรอ
มันไม่เห็นป่ะ
น่าจะใช่
อุ้ยอาเซกยุงหลังเดี๋ยวพี่กลับมาแล้ว
ดัดแม่งออกพอเลอร์คอ
<laughs> มันเห็นแทงกลับไงรอแทงกลับมา
ไม่เมื่อกี้ผมเดินห่างไอ้นี่มาด้วยแหละเดินห่างไอ้เวียโก้กับบาลาดมาด้วย นี่ไงมึงเจอลูกพี่กู
ไปแล้วเวโก้ บับ
ปักปัก
อุ้ยดูดอุ้ยแล้วเลือดมาคืนกระโดดอาอีกที เอ้ยนี่หันไปสวนด้วยหันไปสวนด้วย
มันไม่นอนอีกอะ
ผมจะมาแบบบอกลาพี่ๆก่อนนอนด้วยภาษาญี่ปุ่น
โอเมนาไซ
อาริกาโตโกไซมา
อุ้ย
อุ้ยมาไปแก้ว ไปแก้ว ล็อกคนนี้ไว้ให้อ่ะ อืม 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 คนนี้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 เว้นเว้นเว้นคนนี้คนนี้
ไกลไกล
อืม เออ ไกลอะไรวะ
เดินไม่ทันเมื่อกี้ เซนหน้ามันเดินช้า
ยิงทะเรตยิงทะเรตเมื่อไหร่มันท่าใหญ่แล้วว่ะเมื่อกี้ มันวันวีทรีเลยนะเว้ย
ถ้าถ้าไม่โดนลักล็อกตอนสุดท้ายก็รอดอ่ะ
พี่จะปกป้องเว้นเองไปเลยแทงเลนล่างกำลังไปครับ แทงเลนล่างกำลังไป โกมือหนึ่งส่วนอีกมือถือลูกบอล
โอ้ย
ไป ไปไหนวะน่ะเวโก้อะ ไอ้เหี้ย แตกดิครับ ยังลึกเลยอุ้ยไปคนยังไง ยังไงเพื่อนยังไงรอรับอยู่ อะ โดนตีตายเหรอ
น่าจะ อุ้ย
อุ้ยไหนแล้ว
คุยเอ้ย
โอเคได้
หน้าโง่นี่ก็
<laughs>
บอกสัญญาไม่เพราะว่าผมก็คิดอยู่มันหายไปไหนวะ
ผู้เล่นในทีมต้อง
ปักสองอันทำไม
ผู้เล่นในทีมต้องมีคนเสียสละคนหนึ่งเหมือนพี่นะ ตายแล้วนะ
โอ้ยไม่น่าแฟดเลย
ไม่มัน ใช่มันแปดไปโดนคือพี่อะยืนบังให้เมื่อกี้ แล้วมันกลัวเหมือนกลัว hitbox เลยออกมามั้ง ทีมเราคืออะไรกันวะเนี่ยอย่างทีมนู้นก็คือแบบ damage ล้วนเห็นไหมเราต้องแบบมีคนเสียสละอย่างผมนั่นเอง มาแล้วครับแทงเลนล่าง
อะไรวะ
หมายแล้วครับพาวเลอร์คอแน่นอน อุ้ย
ฮะน่ะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วแทง
อ๋อยัดหน้าแม่ทีเทวา
เด้อเออ
ฆ่ากูจัง
ก็บอกแล้วมันจะเข้าเวลาที่พี่ไม่อยู่ ผมแทงป้าไม่อยู่ผมปั๊มแป้งไม่อยู่ เออ เออ ไอ้ต้องมีคนเสียสละอย่างงี้ฮะ แต่ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยเจอนะคนเสียสละเราจะเจอแต่คนแบบ คนขี้อ่ะคนขี้ รู้จักคนขี้ไหมน้องเว้น ขี้เหม็นอะไร ก็ฝากไว้สำหรับเอ่อแทงเลนล่างนะครับคนอื่นเล่นดีมากเลย
ทีมแบบ
จริงจริงจริง
โอ้ย กูแตะ
โดนแหละ
รัก
อ๋อ ไม่จบสุดท้ายเท่นะเว้ยแบบพี่กดเข็มแทงแล้วก็แฟตเข้าไปเลยดูกูเล่นเล่น carry เอ้ยเล่นเป็นตัวลาเซตแต่เงินน้อยกว่าที่เวน
ฮะ
พี่เล่นเป็นตัวลาเซตแต่เงินน้อยกว่าเวนอีก
ไม่มันไม่แปลกผม assist เยอะผม ulti ได้เรื่อยๆ ulti แก๊ง
อุ้ยแต่พี่เยอะกว่าคาสิกฝั่งนู้นก็พี่ก็ดีใจละนี่เลยละกัน นี่เลยละกัน นี่เว้น เว้นเว้นคนนี้คนนี้
ไกลไกล
อืม เออ
โอ้โหพี่เวน